ครับ ในดินแดนล้านนาโบราณนั้นนะครับ มันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ นับตั้งแต่สุโขทัยนี่นะครับ ไปจ๋นเถิงปู๊นนะครับ 12 ปันนาเมืองจีนปู๊นนะครับ หันก่อ แถมยังมีอันเผ่าพันธุ์ตี้อาศัยในแคว้นนี้นะครับ สี่ห้าเผ่าพันธุ์หลักนะครับ หันก่อ อย่างเช่น ไตยวน ไตลัวะ ไตลื้อ ไตเขิน ไตยองนะครับ หันก่อ เปิ้นอาศัยกั๋นอยู่ในแคว้นนี้นะครับ หันก่อ เปิ้นใจ๊อักขระเดียวกั๋นนะครับ คือภาษาเขียนนั่นนะครับ เป๋นอักขระล้านนานะครับ แต่สำเนียงกำอู้นั้นมันก็อาจจะแตกต่างกั๋นไปนิดๆ นะครับ เฮาก็บ่อู้กั๋นเถิงแล้วนะครับ มันก็อู้ฟังกั๋นฮู้เรื่องนะครับ อันภาษาเขียนนั่นน่ะ มันก็บางตี้มันก็เหมือนกั๋นนะ ส่วนใหญ่น่าจะเหมือนกั๋นนะ บางเผ่าพันธุ์มันก็เขียนแตกต่างกั๋นไปนะครับ มันก็ เฮาก็บ่ว่ากั๋นนะครับ เฮาหันปัจจุบันนี้เฮาก็หยวนๆ กั๋นไปนะครับ อันนี้เฮามาอู้เถิงหลักก๋านของภาษาล้านนาเลยนะครับ วันนี้เฮาจะมาเถิงกำว่า ป๊อกนะครับ ป๊อกนะครับ อันป๊อกนั้นมันก็คือต่ำนั่นแหละครับ ป๊อกนะครับ มันป๊อกนะครับ มันป๊อกล็อกป๊อก มันก็ต่ำลง ต่ำลงนั่นนะครับ ป๊อกนะครับ ป๊อกมันต่ำ แปลว่าต่ำนั่นนะ มันป๊อกนะ ป๊อกนั่นนะครับ เฮามาอู้เถิงภาษาล้านนานะ มันป๊อกนะครับ มันเสียงป๊อก เสียงจัตวานะครับ ป๊อกนะครับ เฮามากอยเลยนะครับ ป๊อก อันมีแนวทางอยู่สองแนวทางนะครับ ตี้จะเขียนนะครับ ต๋ามหลักภาษาล้านนานะครับ เฮาจะใจ๊ไม้ก๋อหรือใจ๊ไม้เกาะนะครับ ไม้เกาะนะ มันเป๋นสระเสียงสั้นนะครับ รัสสระนะครับ อันไม้ก๋อเป๋นสระเสียงยาวครับ ทีฆสระนะครับ เฮามาใจ๊เลยนะครับ เฮาจะใจ๊สระเสียงยาวก่อนนะครับ ไม้ก๋อนะครับ ไม้ก๋อนะครับ เฮามาสะกดเลยนะครับ หันก่อ สะกดเลยนะครับ อันนี้อ่านว่าหยังนะครับ อ่านว่าป๋อนะครับ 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 ใส่ไม้ ใส่ตั๋วสะกดด้วยตั๋วกะลงไปแล้วครับ อ่านว่าปอกนะครับ อ่านว่าปอกนะครับ <laughs> อ่านว่าปอก มันบ่ป๊อกอะครับ อย่าหื้อมันเป๋นป๊อกได้แล้วครับ เปิ้นบอกว่าต๋ามหลักภาษาล้านนาแล้วน่ะ เมื่อไม้ก๋อเนี่ยมีสะกด เมื่อมีตั๋วสะกดแล้ว เปิ้นจะลบตั๋วอันไม้ก๋างมนนี่ออกนะครับ หันก่อ เปื้อหื้อเหลือกั๋นเต้าอี้นะครับ อ่านปอกนะ ปอกแล้วครับ ได้ปอกแล้วยัง อันนี้มันปอก เปิ้นจะเอาเสียงกำว่าป๊อกนะครับ ป๊อกนะมันก็เป๋นเสียงจัตวานะครับ อันนี้มันปอกนะครับ อันจะใจ๊มันเสียงจัตวานะ มันจะใส่ไม้เยาะก็บ่ได้ ไม้ซัดก็ได้นะครับ ไม้เยาะ ไม้ขอจ๊างก็ยังบ่ได้นะ มันก็ต้องใส่ไม้ซัดนะครับ ไม้ซัดนี่มันแน่พ่องนะครับ หันก่อ ใส่ไม้ซัดเนี่ยมันแน่พ่อง ไม้ซัดนี่มันทำหน้าตี้เป๋นไม้ไจ่คู้นะครับ ไม้ขอจ๊างนะก็คือไม้โทนะครับ ไม้พัดนะครับ มันทำเป๋นไม้กั๊กก็ยังได้นะครับ หันก่อ มันก็ มันแน่พ่องนะครับ มันมีสามสี่หน้าตี้ก่อนะครับ ไม้ซัดเนี่ยนะ มันแน่พ่องอะ อันนี้อ่านว่าได้ ป๊อกแล้วนะ อันนี้ป๊อกแล้ว หันก่อ ใส่ไม้ซัดไป มัน ถ้าบ่ใส่ไม้ซัดมันปอกนะครับ ใส่ไม้ซัดมันป๊อก ได้ป๊อกแล้วนะครับ มาป๊อกนะครับ ทีนี้เฮามาอู้เถิงไม้เกาะแล้วนะครับ ไม้เกาะ ไม้เกาะนะมันก็อย่างอี้นะครับ ก็คืออย่างอี้นะครับ ก็คือไม้ก่อบวกผสมกับ หันก่อ อันนี้คือไม้เกาะนะครับ หันก่อ ไม้ก่อผสมกับไอ้ไม้โกะนะครับ เป๋นไม้เกาะนะครับ หันก่อ อันนี้คือเปิ้นบางตี้เปิ้นจะใส่ไม้กังวลก็ได้นะครับ บางตี้เปิ้นก็บ่ใส่ ก็แล้วแต่ สุดแล้วจะใส่บ่ใส่นะครับ อันนี้คือไม้เกาะนะครับ หันก่อ บางตี้เปิ้นจะใส่ไม้กังวล บางตี้เปิ้นก็บ่ใส่อย่างอี้นะครับ หันก่อ ไม้เกาะนะครับ ไม้เกาะนะครับ เฮามาเอาใส่ตั๋วปะนะ ไม้เกาะใส่ตั๋วปะนะครับ เปาะนะครับ ใส่ตั๋วกะลงไปนะครับ ไม้เกาะนะครับ เปาะ อ่านว่าเปาะนะครับ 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 ใส่ตั๋วกะลงไปแล้วครับ ใส่ตั๋วกะ สะกดด้วยตั๋วกะ สะกดด้วยตั๋วกะครับ อันนี้อ่านว่าป๊อกนะครับ ได้แล้วยัง ได้ป๊อกแล้วยัง ป๊อก มันเปาะแล้วก็ป๊อกนะครับ ป๊อกนะครับ เปิ้นต๋ามหลักภาษาล้านนานั่นน่ะ เปิ้นบอกว่า อันถ้ามีตั๋วสะกดแล้วเปิ้นลบตั๋วไม้โก๋นี่ออกนะครับ หันก่อ ก็อย่างเช่น ไม้เกี๋ยนะครับ ไม้เกี๋ย อย่างว่าเจียงเนี่ย เจียงเนี่ย เปิ้นเมื่อมีตั๋วสะกดแล้วเปิ้นลบไม้เก๋จากหน้าออกนะครับ อันนี้ก็เหมือนกั๋นนะครับ เหมือนกั๋น ไม้เกาะนะครับ เมื่อมีตั๋วสะกดตั๋วกะเรียบร้อยแล้ว เปิ้นก็จะหื้อลบไม้โก๋นี่ออกไปนะครับ หันก่อ เหลือแค่นี้นะ หันก่อ ป๊อก ป๊อก ได้ป๊อกแล้วยังครับ อันนี้ป๊อกแบบไม้เกาะนะครับ ใจ๊ไม้เกาะนะครับ อันนี้ป๊อกแบบใจ๊ไม้ก๋อนะครับ หันก่อ ต้านจะใจ๊แบบใดก็ได้นะครับ ก็หลักก๋านก็มีแบบอี้แหละครับ ต้านก็เอาไปอธิบายหื้อคนอื่นๆ ได้เข้าใจ๋นะครับ หันก่อ อันก๋านเขียนมันก็มีได้สองแบบอย่างอี้นะครับ ก็ทีนี้มัน มันจะยุ่งยากต๋อนตี้ว่าเฮาไปเอาไปขยายความคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวยเนี่ยมันยากนะครับ เพราะภาษาล้านนาเนี่ยเป๋นภาษาตี้ต๋ายแล้ว คนฮู้น้อยนะครับ หันก่อ ทีนี้เฮาจะเอาไปขยายความหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวยเนี่ยมันยากนะครับ เฮาจะต้องใจ๊กะปริวรรตภาษานะครับ ปริวรรตภาษาก็คือ ยืมเอาอักษรอื่น ภาษาอื่นๆ นะครับ มาปรับเทียบหื้อเป๋นอักษรภาษาล้านนาเนี่ยนะครับ มา หันก่อ อันผมเองนะ ผมได้ใจ๊หลักก๋านของสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้ว่าเมื่อป๋ายปี๋ 28 นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้ว่านะครับ ก๋านปริวรรตภาษานั้นน่ะ เปิ้นเอาภาษาไทยนะครับ มาปริวรรตภาษาล้านนาเนี่ย เขียนเป๋นภาษาล้านนาได้สามระดับหรือสามแบบนะครับ แบบตี้นึ่งเนี่ย เปิ้นจะเอาไว้เขียนอันหลักศิลาจารึกนะครับ หรือเอกสารสำคัญสำคัญต่างๆ ในโบราณนะครับ ตี้เฮาบ่อู้เถิงแล้วนะครับ เฮาอู้เถิงแบบตี้สองเลยนะครับ แบบตี้สองนั้นก็คือก๋านยืมเอาอักษรไทยมาปรับเทียบหื้อเป๋นอักษรล้านนานี่ตังบนนี่นะครับ แล้วก็ประกอบกำขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะครับ ผสมผสานกั๋นไปนะครับ บางครั้งไม้หรือสระมันบ่ตรงบ่ตัดกั๋นก็บูรณะกำศัพท์ได้นะครับ เปิ้นอนุญาตนะครับ ก็ประกอบกำขึ้นมาเลยนะครับ หันก่อ ก็อย่างเช่นตั๋วนี้มันป๊อกนะครับ ตั๋วปะเนี่ย เปิ้นก็ยืมตั๋วปอปาเนี่ยมาใส่นะครับ ป๊อกนะครับ ตั๋วอะกัญย่อนเนี่ย อะกัญย่อนก็ออ่างนะครับ หันก่อ ออ่างนะครับ ตั๋วกะเนี่ย หันก่อ ตั๋วกะก็ตั๋วกอไก่นะครับ หันก่อ กอไก่นะครับ อันไม้ซัดนี่นะครับ ไม้ซัดก็คือไม้ไต่คู้นะครับ ไม้ซัดนะ ก็คือไม้ไต่คู้นะครับ หันก่อ ได้เลยฮะ เวลาอ่านนั้นท่าน มันบ่ใจ้ป๊อกนะครับ ท่านต้องอ่าน ต้องหันว่าไอ้ตั๋วนี้เป๋นตั๋วปะนะครับ ไม้ก๋อนะครับ ตั๋วกะนะครับ หันก่อ ไม้ซัดนะครับ ท่านต้องอ่านว่าป๊อกนะครับ ป๊อกนะครับ ถ้าจะหื้อมันเป๋นป๊อกนั่นไงเลย ป๊อกมันต้องอย่างอี้นะครับ ป๊อก หันก่อ อันนี้ป๊อก หันก่อ อันนี้ป๊อก หันก่อ ท่านก็ อันนี้ป๊อกนะครับ อันตั๋วตี้สองแล้วครับ ตั๋วตี้สองก็เทียบไปนะ ตั๋วปะก็เอาปอปามาเขียนนะครับ ตั๋วอะกัญย่อน ตั๋วออ่างนะครับ ตั๋วกะ ตั๋วกอไก่นะครับ ไม้กะนะครับ ไม้กะก็สระอะนะครับ ได้เลยหันก่อ ท่านต้องนึกว่าเป๋นตั๋วปะนะครับ ตั๋วอะกัญย่อน ตั๋วกะ ตั๋วไม้กะนะครับ อ่านว่าป๊อกนะครับ อ่านว่าป๊อกนะครับ อันนี้คือหลักก๋านของแบบตี้สองนะครับ อันแบบตี้สามนั้นน่ะ ก็คือหลักก๋านก็คือนะครับ ฟังเอาเสียงล้านนาเปิ้นเปล่งออกมานะ ก็คือเสียงกำอู้นะครับ เปิ้นอู้มาอย่างใดก็เอาภาษาไทยเขียนไปจานั้นนะครับ เฮาบ่ต้องไปฟังเสียงเอาก็ได้นะ บ่ต้องไปผ่อก็ได้นะครับ หลับต๋าเหียก็ได้นะครับ เอาฟังเอานะครับ ฟังเปิ้นว่าป๊อกนะครับ เอาภาษาไทยเขียนไปเลยนะครับ ป๊อกนะ สะกดได้นะครับ อันนี้ป๊อกแล้วยังครับ อ่านภาษาไทยเปิ้นอ่านว่าปอกนะครับ ปอกนะครับ จื้อมันป๊อกได้เลยนะครับ อันภาษาปอปาเนี่ยมันก็เป๋นอักษรกลางในภาษาไทยตั๋วนึ่งนะครับ ก จ ด ต ด ต ป ป อ นะครับ สะกดได้กู้เสียงนะครับ ป๊อกก็ใส่ไม้จัตวาเปิ้นเนี่ยก็ เนี่ย อย่างนี้นะ ป๊อก เนี่ย ป๊อกก็ยัง ป๊อก ต้องอ่านว่าป๊อกนะครับ เป๋นภาษาปริวรรตแล้วครับ อันตั๋วตี้สองแล้วก็ป๊อกนะ ป๊อกมันก็เหมือนกั๋นนะ ก็ปอปาเนี่ยครับ ก็ใส่ไม้จัตวาเปิ้นเนี่ยแล้วก็ป๊อกนะครับ ป๊อก ป๊อกยัง หันก่อ อันนี้อ่านแบบภาษาไทยนะครับ ป๊อก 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 อันนี้อ่านแบบภาษาล้านนานะครับ ต้องอ่านแบบตี้สองเนี่ย อันนี้ตั๋วปะนะครับ ตั๋วอากัญญอนนะครับ ตั๋วกะนะครับ ตั๋วไม้ซัดนะครับ หันก่อ อ่านว่าป๊อกนะครับ อันนี้ตั๋วปะนะครับ ตั๋วอากัญญอน ตั๋วกะนะครับ ไม้กะ อ่านว่าป๊อกนะครับ อ่านภาษาล้านนาเปิ้นก็เขียนได้สองแบบอย่างอี้นะครับ ต๋ามตี้ผมอธิบายไว้เบื้องต้นแล้วนะครับ หันก่อ ก็คือป๊อก ป๊อกนะครับ ป๊อก ป๊อก จากไม้ก่อนะครับ จากไม้เกาะนะครับ หันก่อ ครับ ท่านก็เอาไปพิจารณากั๋นนะครับ วันนี้ผมขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ